แต่ว่าเพิ่น เอฟ ซี เพิ่นอยากรู้ว่าแบบมาบ้านจั่งซี้เนี่ยที่เฮามานี่เฮาต้องแจ้งไผถูกจับบ่จั่งซี้เพราะว่ามันมีคนโดนปรับหลายเดะ
แจ้งแจ้งในบ้านเพิ่น อืม
สวัสดีค่ะ สวัสดีและสบายดีนะคะ เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศเนาะ มาพ้อกับแม่น้องไอติมอีกแล้ว เปิดภาพมาก็อยู่หน้าบ้าน <laughs> หน้าบ้านน้องเชอร์เนาะคะเนาะแม่น้องไอติมมาเอาผ้าพี่น้องซักข้ามมื้อข้ามคืนเลยนะคะ มันเหลือเมื่อวานซักสามรอบ มันเหลือรอบสุดท้ายบ่ได้มาเอาเนาะคะแม่น้องเชอร์เพิ่นก็ตากให้แห้งแล้วเรียบร้อยเนาะไปเฮามากับอั่นพ่อครัวหัวเราะ <laughs> ว่าที่เจ้าบ่าวเพิ่นพามาพี่น้องไอติมอยู่กับพ่อแม่น้องไอติมสิพาไปซื้อน้ำปั่นน้ำปั่นบ้านโคกหายากยากเลยพี่น้องน้ำปั่นชาไข่มุกนะร้านร้านร้านขายของก็บ่ค่อยมีเอ้ยร้านขายของอะมีพี่น้องแต่ว่าพวกร้านน้ำปั่นร้านเฝอจั่งซี้ก็บ่ค่อยมีเนาะค่ะเนาะไปไปไป
โอ้สิเงินกู
ตะกาบตะกร้าเอาตะกร้ามาคืนแม่น้องเชอร์พี่น้อง
รีวิวทางเข้าบ้านเลย
ฮะ
รีวิวทางเข้าบ้านยัง
เออนี่แหละรีวิวรีวิวไปหลายคลิปแล้วพี่น้องพุ่นพี่น้องต้นไม้อีห่มก็จนนั่นจนขาวเบิดเนี่ยโรงสีโรงสีของหมู่บ้านโรงสีข้าวนี่โรงเรียนบ้านโคกแม่นบ่บ้านโคกบ่เข้าไปพุ่น
เออเออ
บ่ทันได้มารีวิวโรงเรียนให้พี่น้องเบิ่งอยู่แม่น้องไอติมก็บ่ทันเห็นคือกันพี่น้อง
รีวิวทางเข้าบ้านก่อน
นี่ล่ะร้านร้านน้อยๆ <laughs> รีวิวจากกะบางกันว่านี่ร้านน้ำปั่นเด็กน้อยนักเรียนมาซื้อ <laughs> น้อยๆตะมุตะมิ <laughs> มาลงมาเจ้าลงมานำกัน
เอาบอลตัวรถกัน
มีกาแฟบ่
กาแฟบ่มี
โอ้ย
แม่นมีแต่ขายน้ำปั่น
บ่หมายถึงกาแฟอ่ะปั่นน่ะ
ปั่นนะบ่มีกาแฟปั่นมีแต่โกโก้
อ๋อ มีแต่เผือกมักอยู่เผือกโกโก้บ่เอามาแหน่เอามาแหน่เด้อ <laughs> ผงกาแฟ เอาเผือกก็ได้อิหยังนี่นมสดอาบอยเอาหยังอาบอยเอาน้ำปั่นหยัง
เหนื่อยเนาะเนาะ
น้ำอิหยังนี่จ๊ะ
ฮะอันนี้นะอ่าชานม
นม ชานมเลือกเอาเอาเผือกจะเอาหยังซื้อไปให้อานางนำโกโก้บ่อานางกินอิหยัง
เอาเผือกงั้นมันก็ได้
เอาเผือกสองแล้วก็อันนี้หนึ่งเนาะเอาไปให้อานาง
อันจะรู้เหรอ
โอเคอันแคนตาลูปมีแคนตาลูปนำบ่
ลูกบ่มี
อันนี้จ้ะเนี่ย
มีแต่ชาชาเขียว
อันนี้ยังอยากสมๆเนี่ย
อันไหน
ชาเขียวดีกว่าชาเขียว
ในมือ
โดย
เอาอันเผือกสองชาเขียวหนึ่ง
โดย
ก็เอาโกโก้อันหนึ่ง
นี่พี่น้อง
แปดพันยัง
เขาจะไปเอาเขามา โอ้ยรถไถนาคือหลายแถวบ้านนี่ เนาะเอาบอย <laughs> เออ ส่วนมากเขาใส่รถไถนาในการสัญจรเนาะพี่น้อง เสียงแม่น้องไอติมอยากสิเปลี่ยนหน่อยเด้อเพราะว่าเหมือนจะเป็นหวัดเลยพี่น้องเหมือนแบบ
อยากไปเงียบเลยไปกัน
มีน้ำมูกนะอืมไงกูคุณเขาขายของหมาแหลกคู่คู่แหลกหมา
ขายของเขาไปแลกมา
<laughs> หมาแหลกคู่คู่แหลกหมาก็มีใดอยู่ไทยบ่มีเราใด
นี่แหละกระมังเลยนี่
อ่ะบอยสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ยัง
สวัสดีครับ
ยังบ่มีใดอยู่ไทยเศร้ามีแล้วแต่ก่อนน่ะมีอยู่หมาแหลกคู่
บอกแล้วเนาะ ตอน
อันนี้ที่นอนแหลกคู่พี่น้อง
ออกกฎหมายคุ้มครองมาเนาะ
เออแม่นแม่นแม่น
กล้าแล้วจะ
อยู่ไทยเขาอั่นมีอั่นอ่าคุ้มครองสัตว์เนาะพี่น้องบ่ได้บ่ได้แต่อยู่ลาวยังมีอยู่ อันนี้ที่นอนแล้วก็กะละมังบ่
อืม
กะละมังแหลกหมา
กระมังนะครับ
อืม
ผ้าห่ม
แม่นเผือกสองชาหนึ่งแค่นี้บ่แค่นี้เนาะ
เจ็ดสองชาหนึ่งโกโก้ไข่เด้หนึ่ง
อืม เออโกโก้หนึ่ง
ตัวหนึ่งเนาะ
แก้วพันเลยเนี่ย
เจ็ดพัน
แก้วแก้วละเท่าไหร่นะ
เจ็ดพัน
เจ็ดพัน
เจ็ดพันจักบาทเอาไป
แล้วลืมเลยกันดีกว่า
เจ็ดพันถ้าเป็นเงินบาทจักบาทเอ้ย
อืมเบิ่งเด้อ
ต้มพักสิบบาท
จักจักบาทบ่
เก้าบาท สิบปลายบาท
ชอบบ่ค่ะ สิบปลายเนาะ
สิบห้าบาทสิบห้าบาทประมาณนี้
สิบบาท
สิบปลายบาทนี่แหละ
สิบกว่าบาท
แม่นสิบกว่าบาท
เงิน
พี่น้องเจ็ดพันก็คือ สิบกว่าบาท
เนาะ
อืม แก้วกับพ่อแก้วกับใหญ่อยู่
สิบหกออน
อืม
โหดดีสิบหกออนนี่
สิบสี่อ่อน
อ๋อ สิบสี่
สิบสี่สิบหกตัวนะตัวยาว
อืม
ตัวนี้
ยี่สิบสองเนาะ
เก้าไป
เอาสองออน
เด็กน้อยนักเรียนคือออกมาซื้อน้ำปั่นได้ <laughs> ชิวๆบ่
เขาพักเขาพักกันเนาะเขาเลิกที่พักเที่ยง
พักเบรกบ่ โอ้ยแต่ว่าเมื่อคืนเว้าเรื่องคุณครูเพิ่นบอกว่าคุณครูนี่ก็แบบสองสามเดือนมีเงินเดือนเทื่อหนึ่งเดะ
พักเบรก เนี่ยบ่
เออเมื่อเมื่อคืนน่ะไปเล่นกับอั่นสาวใบเฟิร์นกับสาวเย็นเพิ่นบอกว่าคุณครูน่ะ แบบเลาแบบบ่สามสี่เดือนได้เงินเดือนเทื่อหนึ่งบางซี้บางเทื่อก็บ่ได้
อืม
ส่ำแบบว่าสอนให้ซื่อจั่งซี้นะอือฮึ
เอาเจ้าเคย ลุกเลยเนี่ยนี่
ตามตามแบบอันนี้เนาะพี่น้องตามสภาพ
เอาอย่างละแนวเนาะ อย่างละจอกบ่
เชือกซองบอกว่า
ตัวเอาบ่ตัวเอาโกโก้บ่กะซั้นอย่างละจอกหนึ่งหนึ่งสองสาม
อ๋อปลาโกโก้
สามสามทั้งโกโก้
สาม อืม สามแก้วพอซะ พอได้ขายอยู่บ่เอื้อย
เออพอได้ขายอยู่ขายนักเรียน
โอ้ไกลโรงเรียนเนาะ
อืมแม่นขายให้นักเรียนเนาะ
โดย โดย พอได้ขายนักเรียน
เปิดด้นแล้วบ่นี่
กะมือเปิดมือบ่
อ๋อแล้วแต่
แม่นมือบ่
กาแฟบ่มีบ่นี่
บ่มี
บ่มีกาแฟ
โอ้สิรับกลางทางแล้วบาดนี้มีกาแฟ
เนาะ กาแฟปั่นน่ะนะเอื้อย
โดยเอาบ่ได้เอามาผมมัน
เพื่อแล้วเด็กน้อยเพิ่นบ่กินกาแฟ
เด็กน้อยเพิ่นก็บ่กินกาแฟนะพี่น้อง
แม่เดี๋ยวบ่ มาย่อแล้วตู้เด้อ
นั่นน่ะเขาแก่มงแก่ไม้
อืม
อืม
มามาหลินบ่
ฮะ
มาหลินบ่
มาเล่นมาเที่ยวจ้ะ
ต้นเท่าไหร่เนี่ย ต้นละพัน เมื่อก่อนเขามาห้าร้อยกีบเนี่ยป้า เมื่อก่อนเขามาห้าร้อยกีบ
ห้าร้อยกีบจักบาท
บ่ฮอดบาทซ้ำ
บ่
แม่น
ห้าสิบตังค์บ่
ประมาณเจ็ดเจ็ดสิบ
บ่เบิ่งพี่น้องถุงอัน
ห้าเจ็ดสิบห้า
น้อยๆน้อยๆจักบาทเนาะนี่จักจักกีบเนาะเอื้อย
อันนี้พันหนึ่งผมว่าพัน
ถุงละพันเบิดห้าร้อยไป
พะพัน
ขายขายให้เล็กน้อยนะ
ซื้อยังบ่ได้เลย
เออเออเออเข้าใจอยู่อยากอยากรู้นะ
อืม
พันหนึ่งนี่เท่าใดเอาบ่
ฮอดบ่สองบาท
สองบาทประมาณบาทสองบาทพี่น้องบาท
มันสิสองบาทเด้อนี่
ขนมถุงละ
บ่ฮอดนะวะ
ขนมถุงละพันได้
สองสองบาท
<laughs> เป็นคนรวยได้มานี่
พันบาท พันบาทก็ถือว่ารู้แล้วเนาะ
พันบาท
ปีโป้ได้สาขาได้นี่
ฮะ
ปีโป้นี่
ดูอันละพันมัด
อันละพันบาทตัว ขายต้องอุ่นบ่
บอยข้อยถามแหน่ถ้าสมมุติว่าอั่น แบบมีหมู่อยู่ไทยนี่ไปนอนไปนอนบ้านเจ้าได้บ่ ไปนอนเรือนเจ้า
ได้
เหรอต้องแจ้งไผบ่
แต่แต่ แจ้งนายบ้านนั่นแหละถ้าว่ามามาดน
อื ม
มามาดนก็ต้องถ้ามามาหลายมื้อนะก็ต้องไปแจ้งนายบ้านนะ
อืม อืมก็คือมีคนถามมีคนถามแม่น้องไอติมว่าอั่น
อืม
เป็นคนไทย
อันนี้ก็บ่ค่อยรู้ปานใดเด้บ่ได้อยู่บ้านแต่ดนเลยก็ได้
เนาะเราก็จะเราเอ่ออาบอยก็บ่ค่อยได้อยู่บ้านพี่น้องแต่ว่าเพิ่น เอฟ ซี เพิ่นอยากรู้ว่าแบบมาบ้านจั่งซี้ เนี่ยที่เรามานี่ เราต้องแจ้งไผถูกจับบ่จั่งซี้เพราะว่ามันมีคนโดนปรับหลายเดะ
แจ้งแจ้งนายบ้านก่อน อืมแต่
แม่นส่วนมากบ้านอื่นเนาะ
แต่ ป้าเขาสิมาอีพ่อเขาขึ้นไปแจ้งอยู่เมือง แจ้งขึ้นไปแจ้งอยู่เมืองเลย
อืม เหรอ
เพราะว่าในในบ้านก็ส่ำนั้นแหละมันมีนายบ้านมันหลายคนน่ะนะ
อืม
บางคนนี่บัดได้เงินไปแล้วบัดอีกคนหนึ่งบัดอยากได้นำจังซี้นะ
ก็คือแม่น้องไอติมนี่บ่บ่ได้แจ้งเดะ <laughs> บ่ได้แจ้งไผเดะอาบอย
อืม ยังดอกเดี๋ยวมันแล้วแต่มันแล้วแต่นายบ้านนำ
เพราะว่าเออ เออเพราะว่าในบ้านเพิ่นก็ใจดีอยู่เพิ่นก็รู้จักรู้จักกันนะ
อืม
ปีที่แล้วเพิ่นก็เพิ่นรู้เพิ่นก็ เพิ่นก็มาถามมาหยังอยู่ก็บ่ได้บ่ได้ปรับบ่ได้หยังก็แบบว่าเออเพิ่นก็ใจดีพี่น้องแล้วแต่ในบ้านเดะเนาะลางบ้าน
อืมแม่น
ลางบ้านถ้าเพิ่นอยากปรับก็ปรับ ปรับหลาย หลายหมื่นน่ะ เห็นน่ะพ่อตู้ว่า
อืม
ว่าถ้าบ้านอื่นน่ะเขาปรับกันเป็นหมื่นน่ะหลายหมื่นน่ะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้เพิ่นก็แบบใจดีเนาะพี่น้องเพิ่นก็บ่ได้แบบว่ามาอันนี้เราเราก็
จั่งซี้แหละ แต่ยังบ่ได้มีผู้ใดมาสอนแต่ว่าอยู่นี่
อืมเราก็มาเล่นมาเที่ยวเนาะ ก็แล้วแต่ตามกฎหมู่บ้านเพิ่นเนาะพี่น้องเพิ่นก็รู้อยู่แหละว่าเรามา
ที่บ้านข้อยบัด ป้าข้อยก็เป็นคนอยู่บ้านนั่นแหละแต่ว่าเพิ่นย้ายย้ายออกจากนี่เพิ่นย้ายไปอยู่ไทยอะนะ
อ๋อก็เลยต้องแจ้ง
แล้วป้าสิกลับมานี่แหละกลับมาเวียกวันที่สิบเอ็ดนี่เพิ่นก็พ่อข้อยก็ไปแจ้งอยู่เมือง
อืม
เมือง
อ๋อบ่ต้องไปไปแจ้งแล้วแม่นบ่นี่
พ่อไปแจ้งแต่มื้อข้อยสิมาแล้ว
อืมๆๆๆอืม
มื้อก่อนนี่ เพิ่นออกไปเมือง
ป้าอาบอยเป็นคนลาวแท้ๆเนาะพี่น้องแต่ว่าย้ายทะเบียนไปอยู่กับผัวบ่
แม่นย้ายไปอยู่พุ่นนะ
อ๋อก็ไปไปไปเป็นคนไทยเนาะ
คือย้ายออกจากโฉนดที่ดินน่ะนะโฉนดบ้านน่ะนะ
อืมๆๆๆกลับมาก็ต้องแจ้งนายบ้านพี่น้องบ้านอาบอยเนาะแต่อยู่นี่แม่น้องไอติมก็
แม่น
คือเพิ่นก็รู้นั่นแหละพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็รู้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเนาะก็บ่ได้บ่ได้อันนี้เพิ่นก็
อืม
บ่ได้ว่าได้หยังบ่ได้มาปงมาปรับเราเนาะแต่แล้วแต่แล้วแต่หมู่บ้านนะพี่น้องบางหมู่บ้านเขาก็ปรับ มีข่าวที่ว่าให้เห็นออกเยอะแยะเนาะบอยเนาะ
แม่น
ที่ว่าคนไทยมาถูกปงถูกปรับ แล้วก็แม่น้อยไอติมขามมานะ ปีที่แล้วนะเสียคนละร้อยกับไอติมเด้ก็คือเหมือนค่าพาสปอร์ตอะเออไอติมร้อยหนึ่งเฮาร้อยหนึ่งแต่มาปีนี้บ่ฮู้เพิ่นเอาร้อยเดียว
มา เอ๊ะพาสปอร์ตเสียบ่แพงดอก
ตามจริงอ่ะก็คนละร้อย
ก็คือ ก็คือ ก็คือบัตรท่องเที่ยวนี่
เออพาสปอร์ตท่องเที่ยว
ก็คือซุข้อยก็ พาสปอร์ตไปบ้านเจ้าแล้ว
อืม
อืมก็ต้องไปต่อคือกัน
บ่ตามจริงมันสองคนไงมันเก็บคนละร้อยแต่ว่ามารอบนี้เพิ่นเก็บแค่ร้อยเดียว
นะ อ๋อเด็กน้อยเนาะ
เออแต่ก่อนเพิ่นเอาเด้แต่ก่อนหาเดือนเอง
บ่
อันนี้ปีหาเดือนแล้วเพิ่นก็บ่เอา
ไม่ใช่เขาเจ้าคิดได้
<laughs> คิดได้ อืมพี่น้อง แล้วก็เปิดอยู่เรือนเราพี่ มีสุ่ม ฮ้อนมื้อนี้ก็สิบ่ได้ไปไสคือเก่าแต่ว่าก็สิเฮ็ดเพิ่นสิเฮ็ดผ้าขวัญบ่มื้อนี้ เฮ็ดผ้าขวัญ
มื้ออื่นพู้นบ่
เดี๋ยวไป
บ่มื้อนี้ก็มื้ออื่น
เก็บใบตองมาไว้ก่อนเนาะเฮ็ดปลาเตอไปเก็บใบตองพี่น้อง
เอ้ยเพิ่นเอามาได้หรือบ่ ข้อยก็บ่รู้ทางไปกัน
อืม เพิ่นสิเฮ็ดสองผ้าเลยเพราะว่าอั่นเฮ็ดให้อาบอยนำผ้าหนึ่งเพราะว่าอั่น ถ้า ถ้าเอามาแต่พู้นย้านมันพังเนาะพี่น้อง
แม่น
พังมันบ่ดี
มีทางเข้าบ้าน
อืม เบิ่งเบิ่งเด้อ เงินกีบแม่น้องไอติมแลกมาห้าพันเบิดแหละ ซื้อกินหลาย
มาเลขไปหาพันพุ่น
แลกห้าพันก็คนละครึ่งเด้ไอ้ที่ครึ่งหนึ่งเฮาครึ่งหนึ่งบ่าวลาวครึ่งหนึ่งนี่มีส่ำนี่พอจ่ายบ่
หกสิบสามสิบ สามสิบ
เหลือส่ำนี้ก็
จักแก้ว
บ่อันนี้เงินนั่นไปซื้อ
จักแก้วเลย
สาม
สามหรือสี่
จักจัก สามสามสีละสีละแก้ว
เออใส่พัน
เป็นจักพัน
โอ้เรือพุ่นเลยตัว
บ่ <laughs> นึกนึกว่าแต่สิบ่พอใส่เบิ่งแหน่ อันนี้อันนี้ประมาณจักบาทอะบอย
ไป เมื่อก่อนนี่ร้อยหนึ่งครับนี่
นี่แหละ อ่า
แต่เดี๋ยวนี้ห้าสิบบาท
เหรอ
เดี๋ยวนี้บ่ได้ซ้ำทำไอ้ห้าสิบบาท
เราสงสัยแรงว่าคนคนนี้คือไผ
ทานไก่ชอน
เป็นเป็น
เจ้าเมืองเมื่อก่อนแน่
เจ้าเมือง
เจ้าแขวงเจ้าเมืองเมื่อก่อน
เจ้าเมืองอืม เรายังอยู่อยู่บ่
บ่ บ่อยู่แล้ว
เราเสียแล้ว
แม่น
อืมเจ้าเมืองพี่น้องสงสัยมาโดนแล้วว่าเราเป็นไผ นี่คือจั่งในหลวงในหยังเราน่ะเนาะ
แม่น
อืมๆเจ้าเมืองพี่น้องเจ้าเมืองเราชื่อหยังนะ
ทานไก่ชอน
ท่านไกสอน
แม่น
อืมน้องท่านไกสอน ส่ำมันในหลวงในหยังเรานั่นแหละแม่น้อยติก็บ่รู้เนาะ เป็นหวัดผัดสิกินน้ำปั่นบัดนี้ <laughs> ติดจากน้องไอติมบ่จัก พี่น้องเด็กน้อยนักเรียนลาว เพิ่นใส่ซิ่นเนาะใส่ซิ่นกับเสื้อนักเรียน เพิ่นอยากจะเขินๆแหน่เด้ <laughs> พักเที่ยงบ่พักเที่ยง พักเที่ยงนี่ก็คือกลับบ้านเด้พี่น้องกลับบ้านไผบ้านมัน นั่นมาอีกแล้วพู้นไอ้กลุ่มมาเลย ไอ้น้อง ผ้าปิดปากก็บ่ได้ซื้อมา <laughs>
ของเจ้ายังกับปะ
เผือก ไปเฮาเรียบร้อยแล้วจ่ายแล้วบ่
เนี่ยทอนเงินทอนเงิน
ขอบใจเด้อเอื้อย <laughs> เดี๋ยวมาซื้อน้ำใหม่ ไป
สี่พัน ถ้าดีๆนะเดี๋ยวเอาลงไป
อืมอย่าเฮียได้น้ำปั่น
โอ้เหี้ยสะอยู่
นานเว้าว่าสุดขวสวัสดีค่ะก่อน
อ้วน
ดีค่ะคุณจ้าเนี่ยอ่า
สวัสดีค่ะก่อน เธอจะเอ้ยเก่งหายไข่นะพี่ดอกดีดังๆเบิ่งหันมาทางพี่
เออเป็นไข่ใครจับก็บ่ได้ได้ได้
เบิ่งคนได้สมบักขามกิน
มันห่อนหลายๆมันห่อนนะห่อนนะห่อนนะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
แซ่บบ่
ครับครับฮะ
ย้อนแสงพี่น้องอยากจะมืดแน่เด้อเพิ่นกินกับหมู่เพิ่น
วันนี้ครับ
ส่งกระจกแล้วส่งจกส่งจก
กินบักขามกับอันผักขะแยงพี่น้องเคยกินบ่แต่ว่าแม่น้อยติบ่เคยกิน
ใครอะ ไปเอ่ย
ผักขะแยงสด
เป็นใครไอติมหรือเปล่าเอ่ย
ปกติแม่นบ่
ผมมีนะ
อืม ปกติเพิ่นสิกินประจำนะอยู่กรุงเทพก็คืออั่นส้มบักขามกับผักขะแยงเนาะพี่น้อง
หาอีปูหน่อยไป
แม่น้อยติก็บ่เคยกินคือกัน
น้ำห่วยเลยบ่
โอเคค่ะเดี๋ยวให้เราแซ่บๆไปเนาะเดี๋ยวแม่น้อยติ๊บสิ
น้ำจอมหา เอา
ปิดคลิปแล้วมาพอกันคลิปหน้าเด้อคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีลุงป่ากันบ๊ายบายยิ้มหวานยิ้มหวาน
ใส่บายบายสุจ้ากันเร็ว บาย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  มีวัน
ยิ้มหวานก่อนเอ้
อี
ยดีดแห้งเศร้าไข่แล้วมาอ้วนเอ้ย
ก็เป็นไข่อะนะ
ตอนเพิ่นไข่นะไห้เบิดมือเลยพี่น้องบ่ได้เล่นจังซี่เด้ โอเคค่ะคลิปนี้แม่น้อยติมก็สิขอตัวลาไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้อยติมเด้อค่ะมาพบกันคลิปหน้าเด้อคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ